มันควรจะโรแมนติกมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นผมกลัวว่าจะกดดันมะนาวเกินไปครับ เลยอยากถามแบบ ตรงไปตรงมา
อย่าพึ่ง โอ้ยก็บอกว่าอย่าพึ่งเอาย่า
มาแอบฟังอะไร
ถามได้ทีย่ายังมาแอบฟังด้วยเลย
อ้าวก็ฉัน
ผมชอบมะนาวมานานแล้ว มะนาวคงรู้ดีนะครับ ผมอยากรู้จักมะนาวมากกว่านี้ และก็อยากให้มะนาวเนี่ย รู้จักผมมากขึ้นด้วยครับ เราสองคน มาคบกันไหมครับ
ครบเลยมะนาวครบเลยครบเลย
เฮ้ย
ก่อนคะ ก่อนมายืนทำอะไรลับๆล่อๆตรงนี้เหรอคะ
ว่าไงครับมะนาว
งั้นก็ได้ค่ะ เราลองมาคบกันดูนะคะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผมอะ
ได้ยินไหมคะกร นางมะนาวอ่ะตอบตกลงคบกับคุณชัดแล้ว
ผมขอตัวก่อนนะครับ
กรคะ กรรอน้ำตาลด้วยค่ะ กร
มนุษย์เนี่ยซับซ้อนเก่งจริงๆ
เบาๆสิคะกรเบาๆสิคะ มะนาวอ่ะเขาคงทำบุญมาดีนะคะกรขนาดไม่สวย แถมยังแข็งกระด้างยังได้นายอำเภอมาเป็นแฟน นายอำเภอก็เป็นคนที่จริงจังจริงใจ น้ำตาลว่าสองคนนี้ต้องลงเอยกันแน่เลยค่ะกร แล้วต่อไปอ่ะนางมะนาวก็จะกลายเป็นคุณนายค่ะกร